ท่านอะมัดครับ
กราบเรียนท่าน รองประธาน และก็คณะ วุฒิสมาชิกทุกท่านกับผมอะมัด อายุเคน สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดนครปฐมเลขที่หนึ่งเก้าศูนย์ วันนี้ที่ข้าพเจ้าจะมาพูดเนี่ย พูดเรื่องศาสนาอิสลาม พอเราผม ผมอยากจะเสนอให้รัฐบาลใหม่เนี่ย ช่วยแก้พรบพรบอิสลาม สองห้าสี่ศูนย์เนี่ย ซึ่งขอให้เสนอไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในรัฐบาล ของท่านอนุทินเนี่ยว่า จาก จากสามมัสยิดเนี่ยจะคืออย่างนี้จากสามมัสยิดเนี่ยถึงจะมีคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้ ให้แก้เป็นหนึ่งมัสยิดก็สามารถจะมีคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้ สาเหตุเพราะ เพราะอะไรนะฮะสมัยสมัยก่อนเนี่ยผม ผมเคยเป็นคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยผมอยู่ฝ่ายฮาลาลมาก่อน เพราะว่าเพราะว่าการจะเป็นฝ่ายฮาลาลได้เนี่ยจะต้องมีสามมัสยิดขึ้นไปถึงจะตั้งตั้งคณะกรรมการกรรมการการที่มีฝ่ายฮาลาลได้ฝ่ายฮาลาลก็คือตรวจโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆซึ่งซึ่งอันนี้ปัจจัยสำคัญเนี่ย มันอยู่ที่ว่า เรา เราจะแก้ปัญหาได้ตรงจุดไหมการแก้ปัญหาเนี่ยหมายความว่าฮาลาลเนี่ย สมมุติว่า คนจากกรุงเทพ จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยไม่มีฮาลาลจากกรุงเทพก็จะไปตรวจฮาลาลที่ ที่พิษณุโลกก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเสียค่าเดินทางไปมาอีก แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่าง เขาไปเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยความสัมพันธ์แทนที่จะมีพิษณุโลกมีมัสยิดเดียวแต่สามารถตรวจฮาลาลได้เนี่ย ก็จะไม่เกิดข้อขัดแย้งในชุมชน แล้วก็เกิดความสามัคคีกันระหว่างศาสนาด้วยแล้วก็ถ้ามีปัญหาเนี่ยเราไม่ต้องแจ้งไปส่วนกลางมีปัญหาในขี่มอเตอร์ไซค์แป๊บเดียวขี่รถห้านาทีสิบนาทีก็ถึงแล้วแล้วเราก็แก้ปัญหาให้เขาได้ เราจะเกิดความเห็นอกเห็นใจกันไม่ใช่นานๆเจอกันทีก็ผิดฮาลาลนิดนึงก็จะฟ้องขึ้นศาลกันปรับกันแสนสองแสนล้านสองล้านยังมีเลย ผมถึงบอกว่าไอ้อย่างเงี้ยไม่สมควรจะเกิดขึ้น ผมขอให้อย่างเช่นว่า กรุงเทพไปตรวจอีสานเนี่ยไปตรวจลำพูนอย่างเงี้ย การการให้มีกรรมการกลางเนี่ย มันจะเป็นการกระจายรายได้กระจายฝ่ายความสัมพันธ์แล้วก็อย่างเช่นเรือมาเดินรอมฎอนเนี่ย ฝ่ายฮาลาลส่วนกลางเนี่ยให้เงินเรามาสามหมื่น ให้ให้ทุกๆจังหวัดที่ที่ไม่มีกรรมการกลางนะที่มีมัสยิดเดียวเนี่ยแต่ผมถาสามหมื่นเนี่ยผมเลี้ยงคนละศีลอดเนี่ยวันหนึ่งก็เจ็ดแปดพันละ สี่ห้าวันก็หมดแล้ว เหมือนเหมือนเอาเศษเนื้อขอโทษนะเหมือนเศษเนื้อให้หมากินนะ แต่นี่แต่ถ้าเราบริหารเองเนี่ย เราสามารถที่จะช่วยเหลือคนจนๆได้เยอะเราสามารถที่จะเข้าถึงคนจนๆคนเป็นหนี้เป็นสินเราก็ไปช่วยเขาได้เด็กกำพร้าเด็กยากจนเราก็ส่งให้เขาเรียนส่งให้เขายากจนเขาบ้านเขาเราก็ซ่อมแซมแต่เอาเงินส่วนกลางที่จะไปอยู่กับส่วนกลางเนี่ยกระจายรายได้มาอยู่ตรงนี้เหมือนอบจเนี่ยกระจายไปทุกจังหวัดก็กระจายได้ ผมขอให้ คือท่านจุฬา ท่านจุฬาคนนี้ท่านเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนซื่อตรงมาก ผมนับถือท่านอาจารย์อรุณบุญชมมาก แล้วก็ท่านไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องนี้หรอกแต่ว่าคนที่รู้เรื่องคือคณะกรรมการกลาง ผมอยากให้ให้ฮาลาลเนี่ย มันกระจายไปทุกจังหวัด เพื่อกระจายอำนาจ กำจายกระจายการการบริโภคกระจายการสาสามัคคีซึ่งกันและกัน ก็ขอให้ช่วย เรียนไปยังรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องคืออยู่กับกระทรวงมหาดไทยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับเชิญ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ